สวัสดีค่ะ ยายนงคนบ้านนา มื้อนี้อันนี้ค่ะ เพิ่นเอาถังน้ำ เอาถังน้ำ เอาไดร์ เอาปั๊ม นี่ค่ะ มาส่ง มีถุง แม่นบ่จ๊ะ
ฮะ
ถุงปูนติ คือถุงหยัง
จักกะสิแม่นตั๊ว
มีกี่กล่องเนาะนี่
ครับ
กี่กล่อง
หก
หก ครับ หกกล่อง
แปดอย่าง แปด เก้าครับ
เก้า
ครับ
เก้าอย่าง เก้ากล่อง
ไว้แค่เก้ารายการนี้
เอาไว้ เอาไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกรายการ สายลำเลียง อย่างละสองเส้น เครื่องทำความร้อน
เอาไปเรียงไว้ข้างใน
อันนี้อยู่ติ
ฮะ
อันนี้มีอยู่ติ
มีก็มานำกันเพิ่นมานะ มา เออ เป็นชุด ชุด
นี่หม้อต้ม
หม้อต้ม
อันถุงมันเป็นหยัง
อันนั้นเขาเรียกว่าหินกรองทรายกรองครับ
อ๋อ
ครับ
เอากรองน้ำ
ครับ
อ๋อ อ๋อ
เขาเรียกว่าสารกรอง
เอาอัน ใช้คำว่าหม้อต้ม
นี่หม้อต้ม
อ๋อ หม้อต้มใหญ่อยู่เด้อ
เอาไว้หม่องใดครับ
เดี๋ยวจะเอาไว้ในห้องนั่นค่ะ
เอาไว้ห้องนี้เป็นยังไง
ฮะ
ใกล้ๆ นี่
ไว้ห้องเนี่ย มันก็เต็ม เฮาสิ
บ่เข้าแล้ว
ฮะ
บ่เข้า
สิเปิดเอามาไว้ห้องนี้ ลองเปิดเบิ่ง ต้องถอยมา เอามอเตอร์ไซค์แต่เบิ่งเปิดเข้าได้บ่ เอาไว้หมดบ่
หมด หมด หมด
ฮะ
หมด
เอามอเตอร์ไซค์ขยับออก ขยับไปขึ้น ให้เพิ่นขนเข้ามาให้
เพิ่นบ่ได้ใส่ง่าย
นั่นแล้วมันสิตากฝน
น้ำแล้ว
ส่วนสิไอ้อันนี้แล้วเนาะ หน้า
ครับ
ส่วนสิแล้วเนาะ มันหลายเดือนนะ นี่ขนเข้าห้องนี้เลย
เดี๋ยวถ่ายรูปส่งโฮมโปร
จ้ะ อ๋อ ถ่ายรูปไอ้นั่นก่อนใช่ไหม อ่ะ ยืนอันนี้บ่ ยายถ่ายให้ <laughs> ยืนสามคนเรียงกันบ่ ยายจะถ่ายให้นั่นน่ะ
ไม่จ้ะ
ว่า
ถ่ายนี่ พี่ลูกถ่ายก็เลย
มาตั้งหลายชุดแต่ละชุด
ครับ
บ่แม่นคนเดิม
มันมีหลายคันครับ
<laughs> ว่า
ครับ
อ๋อ มาส่งตั้งหลายชุดแล้วเด้นี่แต่ละชุดเนี่ย หน้าเปลี่ยนหน้าทุกชุดเลย
อันนี้โฮมโปรติ
ครับ
โฮมโปรของอันนี้แหละบ้านเฮานี่เนาะ
สี่แยกไฟแดง
แม่นเอาโอ้สี่
ครับ
พูดข้างใน
เออแม่นสี่
โรงเรียนอิหยัง
โรงเรียนเซนสิริ
แม่นแม่นนั่นแหละมองหันน่ะ
อันนั้นดูโฮมมันอยู่นี่ดอก
ดูโฮมครับ
สี่แยก
ไอ้ที่ซี่ยังไงมันดูโฮมที่เฮ็ดใหม่เนาะ
ไฟแดง โฮมหลายเนาะอยู่นี่เนาะ
ครับ สมัยจะโฮมโฮม ครับ
<laughs> มีแต่
ว่ามันหลายห่างบุรีรัมย์หลายอีหลีครับ
ครับ ครับ
เป็นกระจุกเลยครับ
มีแต่โฮมโฮม
เป็นกระจุกเลย
โอ้อัน
เริ่มตั้งแต่โกวันมาแม่นหมด
ครับ
ไปอินไอคิว
ถ่ายรูป
บุรีรัมย์เขากำลังก่อสร้างเยอะใช่ไหม
รับ
ฮะ
รางก่อสร้างเยอะ
ฝากด้วยจ้ะ
ครับ
ฝาก
หาของ
ฝากแบบไหน อ้าว
อันนี้
เดี๋ยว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 
จับ
เดี๋ยวอ่ะ ค่ะ
เผื่ออยากได้ตัวไหน
เพื่ออยากได้ของอะไรครับ
ค่ะอ๋อเอาให้เลือก
อืม
มีให้เลือกใช่ไหมนี่
ครับ ไหนไปไหนครับลูกค้า
เดี๋ยวโอ้ตกอีกแล้ว
ไหน
ยายก็ทำผิด
ไหนครับไว้ตรงไหนครับ
นี่เข้าห้องนี้เลยค่ะค้นเข้าห้องนี้นะ
เซ็นรับสินค้าด้วยค่ะตรงนี้
ที่เก็บบ้านบ่มีหม่องอยู่เลย
ค่ะ
เอาหยังทับได้บ่ตัวนี้
ตา มาเซ็นให้เพิ่นเนี่ย เซ็นรับสินค้าให้เพิ่นเนี่ย
มองไหนครับ
ตรงนี้กับตรงนี้ค่ะ
เขาเอาปั๊มไปข้างล่าง
ไอ้เหลืออีกหลายเดือนส่วนสิเซ็ตให้เอาเข้าห้องเลยแต่ว่าอันนี้ บ่มีหม่องไว้เนาะ
เอาตกเดี๋ยวน้ำออก แต่เทิร์นได้เทิร์นเลย
เออวางทับเออซ้อนกันเนาะ
ใส่เขาไปพุ่นก็ได้เราบ่ค่อยได้เขาหรอก
ห้องนี้บ่ค่อยของเก็บของบ่ค่อยได้เข้าดอกห้องนี้
ที่เก็บของ มีให้ของ
มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งซ้ำอีกก่อนค่ะเพิ่นเอาไอ้นี่มา 2,000 ลิตร 2,000 ลิตร
ตัวนี้มันติดมาน้ำชุดๆซื่อๆ
เป็นชุดกันเลยจ้า
เกลือไว้ข้างใน
2,000 ลิตร
แล้วฝนตกเปียกหมดแล้วครับกัน สาดไปหมดเลย
พามาเบิ่งซ้ำอีกก่อนสวัสดีค่ะ